ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะ ว่าการที่ไม่ได้ลงจะมีเด็กไปตามใน
คลิป
ไอ จี เยอะมากก็
วันนี้
comeback แล้วสาเหตุที่หายไปเนี่ยก็คือเร่งทำชีตใหม่อยู่รื้อใหม่ทั้งร้านเลยค่ะ
ค่ะ รื้อ
สรุปใหม่เขียนใหม่สำคัญตกแต่งใหม่นะคะ
ที่
ก็คือผลิตเทปมาใช้เองเลย
ทำไมต้องรื้อ
ชีตใหม่ด้วยคิดพี่คือสรุปเนี่ยมันคือเอาไว้ทบทวนเนาะแต่ว่าปี
ความ แต่
สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ หลายคนแบบอยากให้มันละเอียดขึ้น แล้วก็อยากให้มันมีแบบก็นั่นแหละค่ะ
ฝึกหัด
ก็เลยต้องปรับปรุงใหม่ทั้งตกแต่งใหม่ด้วยนะสติกเกอร์กระดาษโน้ตเทปอันนี้คือสั่งวาดมาเพื่อทำชีตใหม่หมดเลยค่ะ
รวม นะ
ก็เลยยุ่งๆแต่รู้ตัวนะว่ามีหน้าที่ต้องแบบมาลงคลิปให้น้องดู
ค่ะ แต่พี่
รู้ตัวค่ะว่าพอทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยมันจะออกมาไม่ดี ก็เลยขอโฟกัสที่ชีตสรุปก่อน ซื้อแล้วจะแถมอะไรบ้าง ขอเลือกของแถมได้ไหมซื้อหนึ่งชิ้นแถมไหมทุก
คะ ซื้อ คะ
ๆ ออเดอร์จะได้รับของแถมค่ะเทศกาลบางช่วงก็จะมีของแถม
บางเทศ
บางคนสั่งบ่อยเนี่ยก็จะแถมเพิ่มให้อีกของแถมก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปส่วนตัวแล้วของแถมคือของที่ใช้ขอบคุณเวลาลูกค้ามาอุดหนุนมูลค่าไม่มากค่ะ
เพิ่ม ของแถม ส่วน ค่ะ
แต่ว่าให้ด้วยใจให้หลายๆคนโฟกัสในสิ่งที่เราซื้อไปนะคะ
อยากให้
ส่วนของแถมเนี่ยเหมือนกำไรที่เราได้รับ ไม่ควรที่จะกลับมาต่อว่าทางร้านเมื่อได้ของแถมที่ไม่ถูกใจค่ะ ในที่สุดก็ได้แพ็คชีตสรุปเซตนี้สักทีใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะทำมาตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วได้รับบทเรียนเยอะเลยค่ะเรื่องการไว้ใจคนสนิทหรือว่าการใช้ของตกแต่งแบบไม่ระมัดระวัง
ค่ะ แน่ ทั้ง
กลายเป็นว่าจะทำอะไรเนี่ยทีนี้ต้องรอบคอบมากขึ้นค่ะคนนี้สั่งสามวิชาวิทย์คณิตแล้วก็อังกฤษของป
น้อง
ห้า ค่ะ ซึ่งพี่มีขายแค่สามวิชานะ สิ่งที่จะแถมก็คือตารางเรียนแล้วก็สมุด Good Plan แถมของพี่นะคะ
ของแถม
เป็นการขอบคุณค่ะที่ลูกค้าเนี่ยมาอุดของแถมแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
ของหนุน
ก็จะสลับกันไปแล้วก็ขอทิ้งท้ายนะคะ
อ้อ
มีคนถามว่าชีตสรุปเนี่ยละเอียดไหมละเอียดเท่าหนังสือนะคะ
ไม่ละ
เพราะมันสรุปมา ขอโทษที่ถามนะคะ ร้านนี้มีอะไรขายบ้างนี้เด็กๆถามเข้ามาบ่อยค่ะตอนนี้ก็จะมีชีตสรุปวิทย์คณิตแล้วก็อังกฤษป
คำถาม ค่ะ ของ
สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก ส่วนเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดขายเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นชีตสรุป ห้า วิชาสอบเข้าม หนึ่ง หนึ่งเล่มเนี่ยมี ห้า วิชาด้วยกันก็มีเป็นชีตสรุปวิชาหลักของมต้นแล้วก็มปลายแต่แต่ชีตสรุปบางวิชาในเดือนหน้าเนี่ยจะไม่มีขายแล้วนะเพราะว่าพี่กำลังปรับปรุงเนื้อหาให้มีเนื้อหาที่ดีขึ้น
แล้วก็ แต่ นะคะ
มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้ลองทำการตกแต่งในสไตล์ของร้าน
มี
ซึ่งในอนาคตพี่จะเอาของตกแต่งมาแบ่งขายด้วยนะคะนอกจากชีตสรุปก็จะมีพวกสมุดคัดลายมือ
นอก
planner นะคะ สมุดคัดศัพท์ สมุดจดการบ้านอะไรอย่างนี้ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเป็นตัวช่วยที่แบบเพิ่ม
ซึ่ง
passion ในการเรียนให้กับเราชีตใช้เวลา
ปรับปรุง
สองถึงห้า เดือนค่ะระหว่างนี้เล่มใหม่ก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
น้องๆ รอเล่มใหม่กันนะคะ อยากสั่งของทาง TikTok แต่ไม่รู้ว่าสั่งทางไหนกัน เม้นถามก็ยังไม่ได้คำตอบเลย อย่าเพิ่งโกรธเจ้าของช่องนะ ถ้าเม้นช่องทางการขายหรือราคาเนี่ยมันจะถูกปิดกั้นสังเกตทุกช่องนะคะ
สัง
เขาจะมีลิงก์อันนี้แปะอยู่ นี่แหละค่ะคือช่องทางการสั่ง เราสามารถคลิกลิงก์นี้นะคะแล้วไปสั่งของได้ บางทีเราจะเห็นเจ้าของช่องพิมพ์ภาษาแปลกๆไปเนาะ หรือไม่ก็เขากดไลค์แต่เขาไม่ตอบ คือจริงๆอ่ะเขาตอบไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ขึ้นค่ะ